สวัสดีครับผมชื่อสมชายและวันนี้ผมจะเล่าเรื่องสยองขวัญที่เกิดขึ้นจริงให้ทุกคนฟังเรื่องนี้เกิดขึ้นที่เชียงใหม่บ้านเกิดของผมเองเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องน่ากลัวที่ทำให้คุณขณะลุกแต่ยังเป็นคำเตือนเกี่ยวกับสิ่งที่เราไม่ควรยุ่งเกี่ยวโดยเฉพาะกุมารองค์ซึ่งหลายคนในประเทศไทยเชื่อว่าสามารถนำโชคลาภมาให้ได้แต่ก็อาจกลายเป็นฝันร้ายถ้าถูกใช้ในทางที่ผิดเรื่องนี้เกี่ยวกับเพื่อนสนิทของผมคริสหนุ่มที่มีความทะเยอทะยานแต่ความโลภของเขานำพาเขาไปสู่หายนะที่น่าสะพรึงกลัว สิ่งที่คริสเจอนั้นน่ากลัวจนเขาเองยังไม่อยากเชื่อว่าเป็นความจริงผมเล่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เพื่อความบันเทิงแต่เพื่อเตือนสติอย่าพันวพันกับพิธีกรรมทางจิตวิญญาณถ้าคุณไม่รู้ผลที่ตามมาคุณพร้อมหรือยัง ฟังต่อไปเพราะเรื่องนี้จะทำให้คุณต้องคิดใหม่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณเชื่อและบางทีคุณอาจมองกุมารทองไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคุณกล้าความจริงเบื้องหลังตุ๊กตาศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นหรือไม่ มาสำรวจไปด้วยกันแต่ระวังนะเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินอาจหลอกหลอนคุณไปตลอดกาล นึกภาพว่าคุณอาศัยอยู่ในหอพักเล็กๆในเชียงใหม่ที่ลองถนนเงียบสงัดในช่วงโรคระบาดมีเพียงเสียงลมพัดผ่านใบโพนี่คือที่ที่อนุวัฒน์ตัวเอกของเรื่องเริ่มต้นชีวิตใหม่อนุวัฒน์เป็นชายหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีจากชนบทใน Isan มาศึกษาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เขาเป็นคนฉลาดขยันแต่มีความฝันอยากร่ำรวยเพื่อหลุดพ้นจากชีวิตยากลำบากที่บ้านเกิดอนุวัฒน์อาศัยอยู่กับคริสเพื่อนสนิทจาก Isan ในหอพักเดียวกันทั้งสองเหมือนพี่น้องมักนั่งจิบกาแฟยามเช้าพูดคุยถึงความฝันและความยากลำบากของชีวิตนักศึกษาหอพักของพวกเขาอยู่ใกล้วัดเก่า ที่เสียงระฆังดังก้องทุกคืนสร้างความรู้สึกสงบแต่เย็นเยือกในช่วงโรคระบาดเชียงใหม่กลายเป็นเมืองร้างซอยเล็กๆรอบหอพักจมอยู่ในหมอกทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวโยวันหนึ่งคริสตื่นเต้นเล่าให้อนุวัฒน์ฟังเกี่ยวกับงานใหม่ที่บริษัทอสังหาริมทรัพย์ใจกลางเชียงใหม่เขาบอกว่านารีผู้อำนวยการหญิงที่ร่ำรวยแต่มีอายุมากดูเหมือนจะสนใจเขาเป็นพิเศษเธอมักเรียกคริสเข้ามาคุยในห้องส่วนตัวแบ่งค่าคอมมิชชั่นให้มากเกินปกติและมีท่าทีสนิทสนมจนคริสรู้สึกแปลกอนุวัฒน์สังเกตว่าในตาของคริสเริ่มเปลี่ยนไป เหมือนถูกอะไรบางอย่างดึงดูดโดยไม่สามารถอธิบายได้ความหรูหราของนารีและคำเชิญไปยังบ้านลึกลับของเธอชานเมืองเชียงใหม่ทำให้อนุวัฒน์เริ่มกังวลคริสกำลังก้าวเข้าสู่กับดักที่ถูกวางไว้โดยสิ่งที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจหรือไม่ เรื่องราวเริ่มแปลกประหลาดเมื่อคริเมื่อคริสให้อนุวัฒน์ฟังเกี่ยวกับการถูกนารีเชิญไปที่บ้านหรูของเธอนอกเมืองงอเชียงใหม่ใกล้ป่าดอยสุเทพบ้านนั้นตกแต่งเหมือนวังไทยโบราณมีรูปปั้นพระพุทธรูปปิดทองลายแกะสลักวิจิตรและแท่นบูชาใหญ่ตรงกลางห้องรับแขกบนแท่นบูชามีตุ๊กตากุมารทองสี่ตัวตกแต่งด้วยผ้าไหมสีแดงล้อมรอบด้วยยอเครื่องเส้นเช่นข้าวน้ำอัดลมและผลไม้คริสบอกว่าทุกครั้งที่ไปนารีจะจุดธูปพูดมนต์ด้วยภาษาไทยโบราณทำให้เขารู้สึกหนาวสันหลังสิ่งแปลกคือเครื่องเส้นบนแท่นบูชามักมีกลิ่นเหม็นเน่า แม้ดูผิวเผินยังสดใหม่คริสพยายามอธิบายว่าเป็นเพราะอากาศชื้นแต่อนุวัฒน์สังเกตว่าเพื่อนเริ่มไม่สบายใจในตาหลบเลี่ยงเมื่อพูดถึงนารีนารีเริ่มมีท่าทีสนิทเกินไปจับมือคริสลูบผมเขาและชวนให้ค้างคืนโดยอ้างว่าคุยงานคริสยอมรับว่านารีให้ค่าคอมมิชชั่นมากกว่าพนักงานคนอื่นแต่เขารู้สึกเหมือนถูกจับตามองเมื่ออยู่ในบ้านนั้นคืนหนึ่งหลังออกจากบ้านนารีคริสเล่าว่าได้ยินเสียงเด็กหัวเราะคิกคักในความมืดแม้รอบตัวไม่มีใครอนุวัฒน์เตือนให้คริสระวังแต่คริสหัวเราะกลบเกลื่อนบอกว่าเป็นแค่ภาพหลอนจากความเหนื่อย อย่างไรก็ตามอนุวัฒน์อดไม่ได้ที่จะรู้สึกหวาดกลัวเมื่อเห็นคริสเริ่มสวมกำไลด้ายแดงซึ่งนารีให้มาบอกว่าจะปกป้องเขาสัญญาณเหล่านี้เป็นแค่เรื่องบังเอิญหรือมีสิ่งมืดมิดกำลังแทรกซึมเข้ามาในชีวิตของคริส คืนหนึ่งคริสไปที่บ้านของนารีชานเมืองเชียงใหม่ใกล้ป่าดอยสุเทพด้วยความรู้สึกกระสับกระส่ายแต่ต้านคำเชิญของเธอไม่ได้ในห้องรับแขกที่สลัวด้วยแสงเทียนนารีขอให้คริสนั่งข้างแท่นบูชากุมารทองขณะที่เธอจุดธูปพูดมนต์ด้วยภาษาไทยโบราณคริสรู้สึกเจ็บแปลบที่นิ้วมือนารียิ้มแปลกๆถือกรรไกรตัดเล็บเขาจงใจให้เลือดไหลเธอใช้ผ้าแดงที่มีตัวอักษรไทยโบราณเช็ดเลือดแล้ววางผ้านั้นบนแท่นบูชาข้างตุ๊กตากุมารทองสี่ตัวคริสรู้สึกวิงเวียนเหมือนมีอะไรบางอย่างดูดพลังของเขาคืนนั้นเขาฝันร้ายถึงเด็กสี่คนในชุดไทยโบราณ หน้าซีดขาวตาดำลึกโพรงนั่งล้อมเขาใช้ปากดูดเลือดจากแผลที่มือเสียงหัวเราะคิกคักของพวกมันดังก้องผสมกับเสียงระฆังวัดจากไกลคริสตื่นขึ้นด้วยความตื่นตระหนกเหงื่อท่วมตัวแต่ไม่สามารถออกจากบ้านนารีได้เขาเริ่มหมกมุ่นกลับไปหานารีซ้ำๆแม้รู้สึกขยะแขยงที่ต้องนอนกับเธอทุกครั้งที่อยู่ที่นั่นเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเด็กในทางเดินแม้มองไม่เห็นใครอนุวัฒน์ที่เป็นห่วงติดต่อสมศักดิ์อดีตสามีของนารีซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้ป้างสมศักดิ์เผยว่านารีเคยใช้กุมารทองควบคุมชายหนุ่มเพื่อสนองตัณหาของเธอ เธอเลี้ยงกุมารทองด้วยเลือดและพิธีกรรมต้องห้ามทำให้พวกมันกลายเป็นวิญญาณร้ายสมศักดิ์เตือนว่าคริสกำลังถูกมนต์ดำควบคุมและหากไม่หลุดพ้นเขาอาจเสียชีวิตอนุวัฒน์ตระหนักด้วยความหวาดกลัวว่าเลือดของคริสกลายเป็นกุญแจที่กุมารทองใช้ควบคุมจิตใจเขาคริสจะหลุดพ้นจากคำสาปนี้ได้ก่อนจะสายเกินไปหรือวิญญาณร้ายเหล่านี้ครอบครองจิตวิญญาณของเขาไปตลอดกาล คริสตอนนี้เหมือนเป็นคนละคนอนุวัฒน์สังเกตว่าเพื่อนของเขาไม่ใช่หนุ่มร่าเริงที่เคยชวนดื่มกาแฟยามเช้าพูดถึงความฝันอีกต่อไปดวงตาของคริสมัวหมองผิวซีดเซียวร่างกายเต็มไปด้วยตุ่มเล็กๆเหมือนถูกอะไรบางอย่างกัดกินจากภายในเขาเริ่มหลบหน้าอนุวัฒน์ไม่ตอบข้อความและปรากฏตัวเพียงชั่วครู่ที่หอพักใกล้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่พร้อมกำไลด้ายแดงที่นารีให้ซึ่งติดอยู่ที่ข้อมือตลอดเวลาคริสยอมรับกับอนุวัฒน์ว่าเขารู้สึกขยะแขยงทุกครั้งที่ไปบ้านนารีแต่พลังบางอย่างทำให้เขาไม่อาจหยุดได้มันเหมือนมีใครดึงฉันไปที่นั่น คริสกระซิบเสียงสั่นฉันรู้ว่าเธอไม่ปกติแต่ฉันต้านไม่ได้ฉันเห็นหน้าเธอในหัวทั้งวันทั้งคืนอนุวัฒน์ผวาเมื่อได้ยินคริสเรียกนารีว่าที่รักในอาการเพ้อแม้ว่าคริสยืนยันว่าเขากลัวเธอคริสเล่าว่าเขาเคยฝันอยากร่ำรวยเร็วเพื่อช่วยครอบครัวใน Isan ให้พ้นจากความยากจนและนารีสัญญาจะให้เงินและโอกาสเลื่อนตำแหน่งแต่ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนวิญญาณถูกจองจำทุกคืนคริสฝันถึงกุมารทองยืนที่ปลายเตียงกระซิบชื่อเขาทำให้เขาไม่กล้าหลับอนุวัฒน์พยายามชวนคริสให้ออกจากเชียงใหม่กลับไป Isan แต่คริสตะโกนว่าถ้าฉันไป นารีจะโกรธและฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอนุวัฒน์ตระหนักว่าคริสไม่ได้ถูกควบคุมแค่ด้วยมนต์ดำแต่ยังถูกความโลภและความกลัวการถูกทิ้งซึ่งเชื่อมโยงกับวัยเด็กที่เขาถูกพ่อแม่ทิ้งไว้ในหมู่บ้าน Isan คริสเหมือนถูกกุมารทองใช้จุดอ่อนนี้ทำให้เขาค่อยๆใจอ่อนกับนารีราวกับเธอเป็นคนเดียวที่ยังต้องการเขาอนุวัฒน์มองเพื่อนจมดิ่งสู่ความมืดอย่างช่วยไม่ได้ไม่รู้วิธีดึงคริสออกจากวงจรน่าสยดสยองนี้กุมารทองครอบครองหัวใจและจิตใจของคริสแล้วหรือหรือคริสผลักตัวเองลงเหวเพราะความโลภของตัวเอง คริสตอนนี้เหมือนเงาร่อนผ่านหอพักใกล้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อย่างเงียบเชียบไม่พูดคุยหรือหัวเราะเหมือนก่อนอนุวัฒน์สังเกตว่าห้องของคริสมีกลิ่นเหม็นแปรลกๆคล้ายเครื่องเซ่นเน่าเสียแม้ไม่มีอาหารในห้องสิ่งของของคริสกระจัดกระจายเสื้อผ้ารกและกำไลด้ายแดงที่นารีให้ยังพันแน่นที่ข้อมือเหมือนตราประทับที่ถอดไม่ได้คริสแทบไม่ทิ้งบ้านของนารีกลับไปที่นั่นทุกคืนแม้ตาจะแดงก่ำร่างกายผอมแห้งเต็มไปด้วยตุ่มที่ลามกว้างอนุวัฒน์พยายามเข้าใกล้แต่คริสคำรามอย่ายุ่งฉันไม่เป็นไร แล้วหลบหน้าเพื่อนร่วมงานบริษัทอสังหาริมทรัพย์กลางใจเชียงใหม่เริ่มซุบซิบว่าเขาดูเหมือนคนไร้วิญญาณพูดพึมพำคนเดียวและหลีกเลี่ยงการพบปะคืนหนึ่งอนุวัฒน์แอบตามคริสไปบ้านนารีไก่และป่าดอยสุเทพผ่านหน้าต่างที่มีหมอกจางเขาเห็นนารีเส้นไก่เป็นบนแท่นบูชากุมารทองเลือดสดไหลนองขณะที่ตุ๊กตาสี่ตัวเหมือนขยับเขยื้อนใต้แสงเทียนเสียงมนต์ของนารีดังขึ้นผสมกับเสียงลมหวีดผ่านป่าสร้างความรู้สึกหนาวสั่นอนุวัฒน์สังเกตว่าหอพักของคริสเริ่มมีผลกระทบไฟกระพริบเสียงฝีเท้าเด็กดังในโถงทางเดินยามค่ำ และเพื่อนบ้านบ่นเรื่องกลิ่นเหม็นจากห้องคริสคริสยิ่งโดดเดี่ยวเหมือนถูกพลังลึกลับดึงออกจากโลกแห่งความจริงอนุวัฒน์หมดหนทางช่วยเพื่อนแต่รู้สึกว่ากำลังนับถอยหลังสู่หายนะของคริสเขาจะหลุดพ้นจากวงจรน่าสยดสยองนี้ได้ก่อนที่กุมารทองจะกลืนกินเขาทั้งหมดหรือไม่ อนุวัฒน์ตัดสินใจช่วยคริสก่อนจะสายเกินไปเขาไปหาพระบุรณักพระสงฆ์ชราที่วัดเก่าใกล้ดอยสุเทพผู้ขึ้นชื่อเรื่องการขับไล่วิญญาณร้ายพระให้ขวดน้ำมันมนต์ที่ทำจากใบหม่อนและเลือดไก่ตัวผู้สั่งให้อนุวัฒน์ทาน้ำมันที่ท้ายทอยคริสเพื่อทำลายมนต์ดำอนุวัฒน์หลอกคริสมาที่ร้านกาแฟใจกลางเชียงใหม่พยายามผสมผงมนต์ลงในกาแฟแต่คริสเหมือนสัมผัสได้โยนแก้วลงพื้นแล้วตะโกนแกจะทำร้ายฉันเหรอ ในความโกลาหลอนุวัฒน์แอบทาน้ำมันมนต์ที่ท้ายทอยคริสคริสชะงักตาขุ่นมัวแล้วโซเซออกจากร้านคืนนั้นคริสกลับไปบ้านนารีใกล้ป่าเจสุเทพในห้องรับแขกที่สลัวด้วยแสงเทียนนารีกำลังเซ่นไก่เป็นบนแท่นบูชากุมารทองเลือดสดไหลนองเมื่อเธอผลักคริสเข้ามุมผนังจะจูบเขาตุ๊กตากุมารทองสี่ตัวบนแท่นบูชากระทันหันขยับตัวหัวหมุนกลับตาแดงก่ำปากเปื้อนเลือดส่งเสียงหัวเราะน่าสยองคริสตื่นตระหนกเห็นเด็กสี่คนในชุดไทยโบราณหน้าซีดขาวกระโดดลงจากแท่นบูชาคลานไปหานารีพวกมันเข้าสิงร่างเธอทำให้นารีกรีดร้อง ล้มหัวกระแทกพื้นเลือดไหลออกมาเป็นสีเขียวม่วงผิดปกติคริสเหมือนตื่นจากฝันร้ายวิ่งออกจากบ้านลากนารีที่สลบไปโรงพยาบาลในเชียงใหม่ในความตื่นตระหนกเขาสังเกตว่ากำไลด้ายแดงที่ข้อมือไม่ดำเหมือนถูกเผากุมารทองหันกลับมาต่อต้านนารีแต่คริสหลุดพ้นจากคำสาปจริงหรือนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของฝันร้ายใหม่ ที่โรงพยาบาลในเชียงใหม่นารีนอนบนเตียงดวงตาไร้ชีวิตปากพึมพำไม่หยุดถึงหัวของกุมารทองแพทย์วินิจฉัยว่าเธอมีอาการทางจิตแต่ไม่มีใครอธิบายได้ว่าทำไมเลือดของเธอเป็นสีเขียวม่วงแปลกประหลาดตอนเข้ามาอนุวัตไปเยี่ยมและผวาเมื่อเห็นแท่นบูชากุมารทองที่บ้านนารีพังทลายตุ๊กตาสี่ตัวแตกกระจายหัวถูกตัดขาดเครื่องเซ่นอย่างข้าวและน้ำอัดลมถูกกัดแทะเละเทะเหมือนมีบางอย่างเคี้ยวในความมืดคริสแม้หลุดจากมนต์ดำด้วยน้ำมันมนต์ของพระบุรณะก็ไม่ใช่ตัวเขาเดิมอีกต่อไป เขาค้นพบว่าเป็นโรคติดต่อร้ายแรงจากการมีสัมพันธ์กับนารีต้องกินยาตลอดชีวิตในการพบอนุวัฒน์ครั้งหนึ่งคริสสันเทลเล่าว่าเขายังได้ยินเสียงเด็กหัวเราะคิกคักทุกคืนแม้จะออกจากบ้านนารีแล้วจุดพลิกผันมาถึงเมื่ออนุวัฒน์กลับไปหาสมศักดิ์อดีตสามีของนารีเพื่อถามเรื่องกุมารทองสมศักดิ์เผยความลับสยองว่านารีไม่เพียงใช้เลือดของคริสเลี้ยงกุมารทองแต่ยังใช้เลือดของชายหนุ่มคนอื่นๆมานานหลายปีทำให้มันกลายเป็นอสูรกายเพื่อควบคุมพวกเขาแต่กุมารทองหันมาต่อต้านนารีเพราะทนการถูกใช้ในทางชั่วไม่ได้ สมศักดิ์เตือนว่าคำสาปส่วนหนึ่งยังอยู่ในคริสผ่านกำไลด้ายแดงที่ไม่ดำมันไม่ใช่แค่เครื่องปกป้องแต่เป็นประตูที่กุมารทองยังตามหลอกหลอนคริสได้คริสใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัวไม่รู้ว่าตัวเองหลุดจากคำสาปจริงหรือยังถูกกุมารทองจับตามองเรื่องราวจบลงด้วยภาพคริสยืนเดียวดายในหอพักเงียบสงัดมองเข้าไปในความมืดที่เสียงหัวเราะของเด็กยังดังก้องกุมารทองจะปล่อยเขาไปหรือไม่ กุมารทองไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายแต่ความโลภและตัณหาของมนุษย์สามารถทำให้มันกลายเป็นอสูรกายเรื่องราวของคริสในเชียงใหม่เป็นคำเตือน อย่าปล่อยให้สิ่งล่อใจบดบังสติหากคุณเป็นคริสคุณจะทำอย่างไรเมื่อได้ยินเสียงเด็กหัวเราะในความมืด ตุ๊กตากุมารทองเช่นนั้นยังมีอยู่ที่ไหนสักแห่งในประเทศไทยอาจอยู่ใกล้บ้านคุณเรื่องนี้ตามคำบอกเล่าเป็นเรื่องจริงและใครจะรู้คริสอาจยังใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัวคุณคิดอย่างไรกับชะตากรรมของเขา แสดงความคิดเห็นแชร์ความรู้สึกและอย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิกช่องเพื่อฟังเรื่องสยองขวัญเพิ่มเติม